เอาเสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้เมนูหยังก่อน อ่อมหนู หมกปลาช่อนปลาช่อนปอแปะหากินนี่เบิ่งก่อนเด้อ เจ้าโอมันคือกินแต่ของดีๆแท้นี่
เออ
อะไรปลานิลปลานิลปอแปะ นี่ครับ พุงปลาช่อนครับโอ้นี่ เอาลุย
ลุย
เนาะแล้วครับ เดี๋ยวกันนะ
เก็บไว้กันนะ
มื้อนี้อยู่กันแบบ แคนๆมาโยงโอ้ มันสิมีน้องอยากกินนะครับแต่ว่า มันไปใส่บุ บ่เอิ้นบ่เอิ้นนั่นว่าดิว
ไหนที่มึง
บิว
เรียกแล้วบ่มา
<laughs> เยี่ยมอะ
ยังเห็นอยู่บ่ นี่ครับพุงปลาช่อนครับเมนูที่ แพงแล้วก็หากินยาก
หาเนี่ยเนี่ยวันนี้ดิเห็นแล้ว
กินได้ไม่ได้
เจ้าผมไม่ได้นั่งแดดแต่ว่า
ได้ครับ
ถ้าโอมันเป็นนางไก่ขัวหนูเด้
อืมมากกว่าหนู
นี่ครับ เพิ่นว่าเด็กน้อยกินบ่ได้เด้อีหยังก็ ขัวหนูนี่ หนาวหนาวนี่ครับ
ไม่อยู่
ใส่อีกทีเลย กินเลยเรานั่งกินเลย
กินข้าวเหรอ
วิวจัดนี่ วิวพ่อของแท้ปะ ไหนๆเจ้าโอม
บิวใส่สอนตาอย่างก็ตักแม่นหรอวะ
ฝากช่องมาฝากช่องมา
ฝากช่องนะครับจ่าโอมกระบองพิเศษครับ ตอนนี้ ใกล้80,000แล้วครับ
ไม่คนยุ่ง ขั้วหนูแบบนี้แบบ ที่เคยกินไหนอร่อยปักษา
ครับ
แบบนี้เคยกินไหม
ใช่ครับ
บางคนขัวหนูเขาจะขัวแบบว่าสับละเอียดใช่ไหมดิวที่บ้านบิวที่บ้าน
ใช่ครับ
สับละเอียดแล้วก็ขัวพริกแกงใช่ไหมใส่เครื่องกระชายพวกนี้ใช่ไหม เครื่องเผ็ด แต่ว่าแบบอีสานเนี่ยสิแบบคือยังเจ้าโอเพียนนี่
อืม
เห็นว่าเจ้าโอม
ครับ
อ๋อแซ่บๆคนต้าก็ เด็กกรุงเทพใช่ไหม
ครับ
พ่อแม่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
พ่อแม่
คนกรุงเทพไหม
อยู่กับแม่เลี้ยงครับ
อยู่กับแม่เลี้ยง ที่กรุงเทพมันนะ
แม่เลี้ยงเป็นคนขอนแก่นครับ
อืม
ก็พากินอยู่
ครับ
พ่อคนกรุงเทพ ครับ น้องก็ ไม่เคยกินมาอยู่นี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับ
ได้กินอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็อ้วน
เดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวอ้วนไปเรื่อยๆนี่ครับผมก็มากินนะพุงปลาช่อนนะครับเนี่ยบุญผู้หนึ่งมากินหนูสิอยู่หุ่น
ผมก็มากิน หนู
<laughs> ผู้มากินอันนี้สิอยู่นี่
มันนี่นั่งแยกข้างกันวะ
นั่งแยกทางกัน อ่อมหนูครับ ตักให้เบิ้งคำยังไงนี่ แซ่บครับ บ่ต้องห่วงเนื้อมือกล่องนะครับเมนูเนี่ย มือกล่องมากินหนู
อืม
กินยี่บ่
กินครับ
เอ้า
เหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่
เอา เหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่ ก็นึกว่าจันเข็มมันมีหนูมีอยู่ป่ะ
มีครับ
เคยกินแต่หนูปากแดงหรือเปล่า
นกกระแตครับ
<laughs> มีกระแตพร้อม
มีครับ
นี่ครับ มือกล้องเราก็ คนแก่งหางแมวครับ คนโย่งก็วันนี้ช่วยกันกับช่วยกันเฮ็ดยังก็ ทำเครื่องทำอะไรครับ
กับภาษา
เอา ขออนุญาตกินข้าวกันข้าวอีกครั้งหนึ่ง หาคำลงท้ายกัน เป็นไงเจ้าอมหนูสมอยากวะ
ฟังแล้วกันสมอยากอยู่สมอยากอยู่
โอเคครับกดแล้วหน่อย